กาญจนบุรี กองพลทหารราบที่ เก้า จัดการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันเอก พรรณศักย์ เพรียวพานิช ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ได้จัดกำลังกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ สองเก้าหนึ่ง โดยมีพันโทจิรวัฒน์ ขวัญเมือง ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า เป็นผู้บังคับกองพันนำกำลังพล พร้อมด้วยหน่วยประกอบกำลัง ออกทำการฝึกโดยใช้พื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีของกองพลทหารราบที่ เก้า โดยในวันนี้พลตรี อัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ได้เดินทางมาตรวจการดำเนินการฝึกในการให้คำสั่งยุทธการของผู้บังคับกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ สองเก้าหนึ่ง ต่อผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงและผู้บังคับหน่วยประกอบกำลัง ซึ่งในการมอบคำสั่งยุทธการเป็นการนำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนือ มาผ่านกระบวนการคิดและการวิเคราะห์ภารกิจ ของฝ่ายอำนวยการนำไปสู่การแสวงข้อตกลงใจทางทหาร เพื่อให้ผู้บังคับหน่วยได้นำกำลังพลเข้าดำเนินยุทธการ ต่อเป้าหมาย ภายใต้ขีดความสามารถของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ที่มีอยู่ในอัตราให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ทั้งนี้ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ได้กรุณาให้คำแนะนำกับผู้เข้ารับฟัง คำสั่งยุทธการซึ่งจะเป็นฝ่ายอำนวยการ และผู้บังคับหน่วยต่อไปในอนาคตว่า ในการนำภารกิจที่ได้รับมอบ มาทำการวิเคราะห์ ทุกคนต้องคำนึงถึงสภาพพื้นที่ สภาพภูมิอากาศ รวมถึงขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อการดำเนินกลยุทธ์ในทุกรูปแบบ รวมถึงการส่งกำลังบำรุงของหน่วย ที่จะส่งผลกระทบต่อภารกิจ หากมีการส่งกำลังที่ล่าช้า ฝ่ายอำนวยการและผู้บังคับหน่วย จะต้องพิจารณาหนทางปฏิบัติ ให้มีความรอบคอบเพื่อให้ฝ่ายเราเกิดขวัญกำลังใจ ในการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบ หลังจากนั้นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับผู้แทนหน่วย นำไปมอบให้กับกำลังพลที่เข้ารับการฝึก เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ให้กำลังพลได้ทุ่มเทกับการฝึก อย่างเต็มขีดความสามารถต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน